วิดีโอนี้ต่อจากวิดีโอพ่นสีผ้าครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้เก่งจะมาเสริมเคล็ดลับนะคะสำหรับการทำสีผ้าเนาะ ว่าหลังจากที่ผ้าสีมันแห้งแล้วเราควรที่จะทำอย่างไรกับมันต่อนะคะเพื่อที่ ให้ตัวสีนี่ติดอยู่กับผ้าไปนานๆนะคะ อันนี้ก็คือถ้าผิวสัมผัสแห้งแล้วเนาะหลังจากเราเช็คแล้วเนี่ยก็ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการต่อไปเลยนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูการฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะหลังจากการทำสีผ้าแล้วนะคะก็คือตัวสเปรย์กันน้ำนะคะสเปรย์กันน้ำเนี่ยเราจะต้องพ่นทุกครั้งหลังจากการทำสีผ้าไปแล้วนะคะ เวลาพ่นนะคะก็คือให้เพื่อนๆพ่นห่างจากตัวกระเป๋าประมาณ1ฟุตนะคะ แล้วก็พ่นเป็นลักษณะตัวแซดนะคะก็คือจะเหมือนกันกับการพ่นกันน้ำของกระเป๋าหนังเนาะที่เก่งเคยนำเสนอไปก่อนหน้าแล้วนะคะเพียงแต่ว่ากระเป๋าผ้าเนี่ยก็คือจะต้องพ่นกันน้ำมากกว่ากระเป๋าหนังนั่นเองเนาะเพื่อที่จะให้อายุการใช้งานมันอยู่ได้นานมากกว่า เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่ผ่านการทำสีมาการแปรงสีมานะคะ โอเคนะคะก็เขย่ากระป๋องแบบนี้เนาะ แล้วก็พ่นแบบนี้ พ่นให้ทั่วนะคะ แต่เพื่อนๆต้องมั่นใจนะคะว่าสี ที่เพื่อนๆทำกระเป๋าแล้วมันแห้งสนิทจริงๆนะคะ พ่นทุกส่วนเลยนะคะที่ว่าเราทำสีมานะคะ ตัวหูกระเป๋าก็ต้องพ่นด้วยเนาะ โอเคค่ะทีนี้ ก็แขวนทิ้งไว้นะคะ ต่อรอบนี้นะคะก็คือ15นาทีนะคะ15นาทีต่อการพ่น1ครั้งนะคะเว้นระยะนะคะให้มันแห้งเนาะพอมันแห้งแล้วเราก็มาพ่นซ้ำอีกก็คือทำลักษณะนี้นะคะ จนครบ5รอบเนาะเพื่อ รักษาให้สีมันอยู่ติดทนกับกระเป๋าไปนานๆนะคะ ก็เดี๋ยวเก่งทิ้งไว้ก่อนเนาะโอเควิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอเสริมหลังจากการทำสีกระเป๋าผ้าไปแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะยังไงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย